วันนี้ การบูลลี่ในโรงเรียนยังคงเป็นปัญหาใหญ่ Nanyang จึงขอประกาศจุดยืนยุติปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียนให้หมดไป ด้วยการสละพื้นที่บนรองเท้าให้เป็นพื้นที่แสดงจุดยืน และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาแสดงจุดยืนร่วมกัน ด้วยการนำรองเท้านักเรียนคู่เก่า มาสร้างเป็นชิ้นงานข้อความเชิงสัญลักษณ์ และมาประทับรอยเท้า ย่ำแสดงจุดยืนของเราให้ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้สังคมตระหนักถึงปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียนจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เพราะไม่ควรมีนักเรียนคนไหนต้องถูกย่ำยีให้เสียความรู้สึกอีกต่อไป BullyNoMore ย่ำไม่เต็มที่แต่ไม่ย่ำยีใคร Nanyang